ไปที่ใดนี่มานี่นะครับ
สกลค่ะ
สกลนครนะครับพาไปเบื้องทางจังหวัดสกลนครได้มีการเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสิรินธรคัพครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายชูศักดิ์ รุ่งยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับเป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานนะครับสิรินธรครับจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับอีกทางยังเสริมสร้างความสามัคคีของพี่น้องประชาชนชาวสกลนครโดยมีนายสุมานิตทีฆธนานนท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับเป็นผู้เชิญถ้วยพระราชทานเข้าสู่สนามการแข่งขันครับ
การจัดการแข่งขันในเทื่อนี้นะคะจังหวัดสกลนครร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครค่ะได้ประสานให้อำเภอต่างๆส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันอำเภอละหนึ่งทีมโดยรางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สิรินธรคัพไปครองนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับเงินอันดับหนึ่งนะคะได้เงินรางวัล เจ็ดหมื่น บาทค่ะรองชนะเลิศอันดับสองได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทรองชนะเลิศอันดับสามได้เงินรางวัล สามหมื่น บาทมีรางวัลชนะเลิศมารยาทยอดเยี่ยมพร้อมค่ะคุณโจอีกคุณผู้ชมค่ะได้รับเงินรางวัล
อืมครับ
สองหมื่น บาทรางวัลชนะเลิศนักฟุตบอลยอดเยี่ยมนะคะได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น บาทกำหนดการแข่งขัน แปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ
ครับผม